สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพนะคะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องปู่จันองค์ดำนะคะ กับท่านอาจารย์สุกรธัมมวาทีค่ะ วันนี้นะคะ เรามีคำถามจากทางบ้าน ถามมานะคะว่าถ้าทำบุญ
ครับ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำใส่บาตร สวดมนต์นั่งสมาธิหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกุศลเนี่ยค่ะ
ครับ
ไม่กรวดน้ำ
อืม
จะได้ผลหรือว่าประโยชน์ที่ได้รับกับ ผู้ที่เราอุทิศให้เนี่ยจะถึงไหมคะ
ครับ
อันนี้เป็นคำถามที่ฮิตเลยนะคะอาจารย์
ครับเดี๋ยวนี้ก็ฟังฮิตแต่ อาจารย์เห็นมันทีละเหี่ยใจแล้วไอ้เรื่องกรวดน้ำมาถึงทะเลาะกันนะ
ค่ะ
และอนาถ แล้วก็เนี่ยเราก็ดูให้ต้นสายปลายเหตุเพราะตาไปเห็นด้วยกับตาไง หูไปได้ยินกับหู เฮ้ยทำไมไม่กรวดน้ำแล้วก็ทะเลาะกัน ไอ้นั่นก็บอกว่ากรวดแล้วกรวดในใจเท่านั้นแหละไอ้นี่ก็ขึ้นเสียงอย่างนี้ก็เอาหลักธรรมต่างคนต่างมีธรรมะ ไอ้นี่มึงทำผิดนู่นผิดนี่ไอ้นั่นก็บอกว่ามึงติดรูปแบบมันไม่มีสมัยพระเจ้าพิมพิสารคือกรวดน้ำเนี่ยแล้วไอ้เปรตเปิดอะไรเนี่ยญาติที่ตายเนี่ยเขาไม่ได้รับพอไม่ได้รับปั๊บมาถามพระเจ้าพระเจ้าก็บอกว่าส่งกระแสจิตไปที่ส่งกระแสจิตเนี่ยคือแผ่เมตตาเขาใช้คำว่าเขาเรียกแผ่เมตตาแผ่เมตตาคือในบทที่เราปฏิบัติมาถึงตรงนี้นะ และเราเข้าใจว่าเออใช้แผ่เมตตาหรือนึกถึงคนนั้นนิดนึงไม่ใช่สักแต่ว่าแผ่เพื่อไงน้อมใจลงไปตรงนี้เขาเรียกอปจานนามัยน้อมใจลงไปแล้วส่งกุศลนึกถึงหน้าคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกกรวดน้ำทีนี้พออรรถกถาจารย์มาแต่งพระไตรปิฎก
ค่ะ
ก็เอาเลยเป็นเรื่องกรวดน้ำกรวดน้ำคนถามเข้ามามันก็เป็นรูปเป็นรูปแบบ กรวดน้ำ พอปั๊บเนี่ยโยมต้องการพอโยมบางคนไปวัดพระท่านก็เข้าใจเพราะศึกษามา ที่วัดไม่มีที่กรวดน้ำหรอก
ค่ะ
โยมก็ไปเลยไปสั่งให้หลวงพ่อซื้อ หลวงพ่อไม่ซื้อเห็นไร้สาระวันหน้าโยมไปใหม่
ค่ะ
โยมก็ซื้อด้วยซื้อเองเลย
ซื้อมาไว้วัดเลย
พระไม่ซื้อกูซื้อ ทุกวันเนี่ยท่าน พระเนี่ยนะโยมจะเอาอะไร
ให้หมด
ไม่ใช่พระก็เอาทั้งนั้นนะขี้เกียจทะเลาะกับโยม เออสุดท้ายเนี่ยพระก็อยากจะบอกโยมรถนะนะบางทีเนี่ยไม่อยากจะเจิมไม่ได้ขังอะไรแต่ว่าโยมให้เจิมเพื่อความสบายใจพระก็เจิมพอเจิมมาแล้วทุกคนไปอ้างสรรพคุณว่าพระอย่างงู้นอย่างนี้ สุดท้ายหลวงพ่อคูณมาบอกว่าเฮ้ยถ้ามึงวิ่งร้อยกว่านะกูหลวงพ่อคูณกูโดดลงรถก่อนแล้วกูไปเอากับมึงหรอก
พระรอดค่ะ
ใช่ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เออหลวงพ่อคูณนั้นพูดดีนะ
ค่ะ
สุดท้ายเรื่องกรวดน้ำมันก็คืออย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นจิตวิทยาแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็น้อมใจลงไปนึกถึงหน้าก็ได้เหมือนเรานึกถึงหน้าครูบาอาจารย์นึกถึงคนเลยจะแผ่ส่วนกุศลก็ได้
พ่อแม่
เอออะไรแล้วแต่คือแผ่ไปเอาให้จริงเขาเรียกทำสมาธินั่นเอง
อืม
ให้จิตตั้งมั่นหน่อยเขาถึงบอกให้ทำไมเราต้องนะโม ตั้งรับศีลนู่นเนี่ยให้จิตมีสมาธิก่อนให้น้อมใจไปรับศีลจริงๆนะไม่ใช่สักแต่ว่าสวดนะโมไม่ใช่สักแต่ว่าถือศีลแต่สุดท้ายให้ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลนะก็ไม่มีอะไรที่ยึดเหนี่ยวให้จิตเป็นสมาธิก็เอาน้ำมาโถบางคนบอกว่าอย่าให้น้ำขาดสายนะ นั่นคือการทำสมาธิไง
อืมเป็นกุศโลบาย
ให้ เออให้จิตตั้งมั่นให้มันถึงอ่ะก็ถึงไม่ถึงให้จิตเป็นสมาธิไม่ไปวอกแวกไปนึกถึงใครมันกำลังฟุ้งซ่านแล้วก็จะไปไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันมีแค่นี้แต่ณบัดนี้คนไม่ได้พิจารณา เมื่อไปพิจารณาเรื่องกรวดน้ำว่าต้นเหตุของมันคืออะไรคือทำสมาธิแล้วแผ่เมตตาไปไม่ได้คิดแล้วมันนึกถึงรูปแบบต้องกรวดน้ำนะก็ถึงกับทะเลาะกันเพราะว่าขาดการพิจารณาแล้ววิเคราะห์ว่าเฮ้ย ความเป็นจริงมันเป็นมายังไงหรืออะไรยังไงเนี่ยถึงอธิบายให้ฟัง
ค่ะ
ที่ต่อไปมาฟังแล้วนะใช้เกิดประโยชน์นะถึงเขาจะมีคนว่าเราเราก็อย่าไปโกรธเขาโกรธก็ได้ไม่โกรธก็ได้บางทีหนักกว่านั้นนะท่าน
ค่ะ ค่ะ
แต่แต่แต่การเออต่อหมทีหางแต่
อ่ะตรงนี้จะถามอาจารย์อยู่
เออนั่นแหละบางที ไปที่โบสถ์นะ
ค่ะ
ผมเคยไปเห็นโอ้โห ขบวนนะเล่นกับไอ้แตะกันเนี่ยนะ เพราะมันมีส่วนร่วม
ค่ะ
โคศกที่งานวัดอ่ะเขาอ้าวแตะกันหน่อยเสียงมันก็ทั่ววัดเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหแตะกันเป็นขบวนเลยยังกับถ้าคนไม่รู้ไอ้ศาสนาอื่นมาดูด้วยฝรั่งมารู้เฮ้ยเขาเล่นอะไรกันวะเนี่ยเขางง
ค่ะ
เออ ระวังนะไอ้พวกฝรั่งเนี่ยไม่ได้นะ อ่า พระไทยหรือคนไทยอ่ะ ผีฝรั่งอ่ะมันไม่กลัวนะท่านสวดมนต์ท่านรู้ไหมท่านไม่กลัว
แปลไม่ออก
ใช่มันไม่รู้เรื่องหรอกเออถ้าจะให้มันกลัวท่านต้องไปสวดมนต์เป็นฝรั่งเนี่ยข้อคิดสกิจใจธรรมะพุทธเจ้าต้องมีเหตุมีผลนะครับอ้าวมีอะไรอีกไหมทางโลก
ค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็ได้ความกระจ่างแล้วนะคะว่าเป็นกุศโลบาย
กวดน้ำอืม
จะใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกเลยแล้วกัน
อืม อืม
นะคะก็เลยเป็นข้อคำถามที่ถามเข้ามาทางบ้านนะคะ
อืม
แล้ววันข้างหน้านะคะอยากทราบอะไรอีกนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะเราจะมีคำตอบให้กับทุกท่านค่ะอย่างนี้เลยค่ะจะจะกับอาจารย์สุกรธรรมวาทีผู้ปฏิบัติจริงนะคะเห็นมาด้วยตัวตัวได้ปฏิบัติมาถึงมาตอบกับท่านผู้ฟังได้ค่ะ
ครับ ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์สุกรธรรมวาทีไว้ณที่นี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหแปดนาที